ครับสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับ My New Gamer ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาเก็บเวลโกคาซารุนะครับ วันนี้ผมจะมาเก็บเวลที่แถวสปาวนี่นะครับ ก็มันมันเวลเยอะดี แต่มันจะมีเกิดให้ผมเปล่าวะท่านอ่าอ่าเจอแล้วเจอโปเกมอนเก็บเวลตัวแรกแล้ว อ่าโดนไปเลยโกคาซารุ อ้าวท่าหมดลืม จะตายไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปฮิวก่อน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับสปาก่อน เอ้ยปักปัก เดี๋ยวกินอาหารให้มันเต็มก่อน โอเคฮิวเสร็จแล้วไปเก็บเวลต่อ ปึ๊บลง โอ้ยลงมันเจ็บ โอ้ยกดช้าอะไรเนี่ยไม่เห็น แท็กดาว Flamethrower เอาไปกิน โอ้ยเมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเจอแล้ว อ้าวไปไหนแล้วล่ะ อ้าว เอา โหดเลยได้ไงเนี่ย โอ้ทอมบัก อยู่ไหนเอออยู่ไหนอยู่ไหน โอ้แม่เนื้อเลยข้าวตีซะดีๆ อุ้ยเมาเมา Flamethrower อุ้ย คอยบอส เยเต้ บอสแดงด้วย เอาไปเอ้ยปลาออกไป เอาของนี่เอง เอาไปเลย เฟลมโคลเวอร์ โอ้โห ไม่ตาย แรกเกิล อืม เฟลมโคลเวอร์ โอ้โห ได้เวลแล้วล่ะ อืม โอเคเลย กำลังคิดอยู่เลยว่าจะเอาอะไรให้โกโกคาตาลูไฟดี อุ้ย จริงทำไม เฟลมโคเวอร์ ครับวันนี้ก็นะ อัด ไม่กี่นาทีหรอก เอาสัก เจ็ดนาทีแล้วกัน แล้วพรุ่งนี้ผมไงผมก็ต้องอัดพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เป็นกิจกรรมยิมนะครับ เป็นกิจกรรมยิมบิน ซึ่งจะอัดได้เปล่าจะต้องดูอีกทีนะครับ เพราะมันโคตรน่าจะค่อนข้างแหลกมาก ค่อนข้างแหลกหรอก น่าจะโคตรแหลกเลยแหละครับ มันน่าจะโคตรล่าแหลก เพราะเคยที่จะถ่ายแล้วมัน โคตรล่าแหลกก็เลยไม่ถ่ายครับ รู้สึกตอนนั้นจะเป็นยิมต่อสู้ ครั้งแรกที่ผมลงนะครับ อืม โอ้ตรงนั้นที่เลย มันก็ห้านาทีแล้วครับ มันก็ดึกแล้วก็เลยง่วงๆเป็นพิเศษ ไม่ง่วงเป็นพิเศษแล้วง่วงมากเลยตอนนี้ ง่วงมากเลยเป็นโคเวอร์ เนี่ย อ้าวนึกว่าตาย เหี้ยนึกว่าตาย อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่นี่นี่ตัน คลิปนี้ก็ขอ ขอแค่หกนาทีก็พอแล้วครับ ไม่อะไรมาก ก็ตอนนี้มันดึกแล้วก็เลยง่วง นิดหน่อย นี่ก็เวลหกห้าแล้วเออต้องขอฆ่าตัวตายไปหน่อยนะ สวิมลาวามาโอเค มาจะเจ็ดนาทีละ เก็บเก็บเก็บของก่อนโอเค ของค่อนข้างเลยน้อยแล้วเออ เดี๋ยว ดูดิ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาแค่เก็บเรื่องกระลุนิดนึงนิดนึง นิดหน่อยนะครับ โอ้ยิงแม่งโอ้มีลูกเรือด้วย โลลิคอน ตีก่อนไปตีก่อนจบคลิป ตีก่อนจบคลิป นะครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอ้าวไปแล้ว